39เห็นไหมคะเนี่ยอายุน่าจะประมาณ39ค่ะพี่ดาพี่ข้างหลังเห็นไหมคะเนี่ยหลังกินนี่นะปัจจุบันอาจจะไม่ได้สวยเลิศเลยนะแต่มันก็สุขภาพดีการสุขภาพดีต้องดีจาก
ข้างใน
ภายในออกมาสู่ภายนอกนะคะบางคนไม่เข้าใจข้างในเนี่ยโอ้ ไม่รู้เป็นโรคอะไรแป้งทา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 ลิปสติกทาเขียนคิ้วแต่จริงไม่ใช่นะคะคนน่ะต้องดีจากข้างในสุขภาพจะต้องดีจากข้างในแค่เลือดดีทุกอย่างดีหมดพี่ บางคนเลือดข้างในเสียข้างนอกก็เสียตามนั่นแหละเนี่ยคือหนูนะคะก่อนกินยานี่หลังกินยาแล้วก็นี่คือน้องคนนี้อาจเชิญโชว์ตัวหน่อยค่ะคนสวยเนี่ยคือคนนี้นะคะก่อนกินยาเนี่ยค่ะหันไปดูได้เลยค่ะสวยไหมคะอันนี้คือก่อนกินนะนี่คือก่อนกินนะคะเห็นไหมนี่ตอนนี้หลังกินค่ะ
ได้
เรากินด้วยมันร่างกายดี แล้วก็ ส่วน อันนี้คือหลานสาวค่ะมีปัญหาเรื่องระบบเลือดใครที่คลอดลูกไม่ได้อยู่ไปอนาคตจะเป็น ฝ้าเลือดเป็นแบบนี้เลยพี่นี่คือหลานสาวนะเนี่ยพอหลังกินเนี่ยเห็นไหมหลังกินดูดีไหมพี่ เนี่ยนี่คือหลังกินอันนี้ก่อนกิน ไอ้เนี่ยอันนี้คือก่อนกินนี่หลังกินอันนี้ก่อนกินนี่คือหลังกินหลังกินก็เอาตัวเป็นๆมาให้ดูนี่มีปัญหาที่ทีมงานจะมีปัญหาเรื่องระบบเลือดหมดพี่อันนี้ระบบเลือดหมดเลยอันนี้ก็เป็นไตไตก็เป็นระบบเลือดระบบเลือดเสียอันนี้ดูพระเอกอันนี้คือน้องคนนี้ค่ะอันนี้คือก่อนอันนี้กินมาแล้วประมาณ1 เดือนนะแต่จริงเขาจะดำผอมซีดไม่ได้เอารูปนั้นมาลงพี่วาเราต้องเปลี่ยนรูปนั้นนะ
เหลือง ที่ว่าเหลืองเป็นไป
เนี่ยอันนี้คือ พี่วาคือกินแล้ว1 เดือนอันนี้คือปัจจุบัน เป็นไตเกือบฟอกเจอก่อน เพราะว่าแฟนเนี่ยเป็นคนไปแนะนำพอดีมีเพื่อนอีกคนนึงรู้จักกันก็พามารู้จักไม่งั้นก็ฟอกไตแล้วนะ ก็เห็นคนฟอกไตไหมเขาที่แขนปูดๆใครเคยเห็นบ้างอย่างที่ทีมงานก็มี1 คนนะฟอกอาทิตย์ละ2 ครั้งพี่ดาไปกินหยงเหิงนะฟื้นฟูเร็ว
ใช่ใช่
ค่าไตเริ่มขึ้นแล้วตอนแรกเหลือ4เนาะพี่ตาเหลือ4เนาะนึกว่าจะตายแล้วนะฟอกอาทิตย์ละ2 ครั้งอ่ะ กลับมาอุ้ยผมนี่ร่วงเลยแพ้เคมีที่ฟอกอ่ะพี่
เหลือง
พอมากินหยงเหิงตัวนี้สวยเลยแข็งแรงอ้วนต้วนเลยเนี่ยแล้วก็คือน้องนี่คือแฟนเนี่ย แฟนหนูก่อนกินนะคะ นี่คือไตของจริงเลยหนีฟอกบ้านแพ้วมาเพราะที่กระทุ่มแบนไม่มีที่ฟอกพี่กวย หมอโรงพยาบาลกระทุ่มแบนส่งไปบ้านแพ้วใครรู้จักบ้านแพ้วบ้างคะ บ้านแพ้วสมุทรสาคร
โรงพยาบาลบ้านแพ้ว
โรงพยาบาลบ้านแพ้วดังที่สุดในสมุทรสาครโรงพยาบาลกระทุ่มแบนส่งไปฟอกแฟนหนีฟอกมาแฟนหนีฟอกมาไม่รับฟอกโรงพยาบาลต้องเอารถมาตามที่บ้านให้เซ็นไม่รับการรักษาก็มีคนข้างบ้านมาแนะนำให้กินยงเหิง แฟนหนูณปัจจุบันเนี่ยแล้วน้องก็ตายแล้วพี่ เมื่อก่อนถ้าหนูมองว่ายาชุดนี้แพงนะอุ้ยแฟนหนูตายไปปี57แล้วเพราะเขาเป็นมา10 ปีแล้วก่อนจะมาปี57แล้วหนูมารู้จักยาตัวนี้ปี57แต่แฟนหนูเป็นมาก่อนหน้านี้10 ปีแล้วพี่เนี่ยตัวดำอย่างนี้เลย ตัวดำอย่างนี้เลยพี่พร้อมตายอ่ะเนี่ยมันตายแล้วเกิดใหม่เวลาที่เขามาแนะนำนะพี่กวยเขาบอกว่ายาชุดสมัยนั้นมันชุดละ7,000 หนูไม่สนว่าชุดเท่าไหร่แต่ยาตัวนี้ช่วยแฟนหนูได้จริงไหม เพราะเราก็ป่วยลูกก็เป็นภูมิแพ้แฟนก็ป่วย และแม่แฟนแถมมาอีกเป็นหอบหืด ซื้อมาตั้งจึ๊กเลยทุกคนมีหน้าที่กิน หมดคือซื้อหมดคือซื้อก็เลยได้ครอบครัวกลับมาถ้าวันนั้นหนูบอกว่าถ้าใครบอกว่าหยงเหิงแพงนะ วันนี้หนูไม่มีสามีหนูไม่มีลูกเลยอยู่ไปหมดแล้ว ภูมิแพ้นะถ้าเป็นเยอะๆไม่รับการรักษามันจะกลายเป็นแพ้ภูมิเหมือนพุ่มพวงใครรู้จักพุ่มพวงไหมพุ่มพวงดวงจันทร์แรกๆเขาเป็นภูมิแพ้นะพี่พอไม่รับการรักษา เขาเป็นแพ้ภูมิ พอแพ้ภูมิปุ๊บไปรักษาแต่ยาหมอ ยาหมอเนี่ยถ้าใครไปหาถึงมือหมอเคยเห็นใครเห็นไปหาหมอแล้วรอดไหม รอดไหมคะ รอดไหมพี่
รอด
ไปหาหมอตายทุกรายค่ะ
รอดกลับมาบ้าน
รอดกลับมาบ้านไม่รับการรักษาแล้ว
มารอที่บ้าน
เนี่ยถ้าวันนั้นยาแพงนะแพงไม่มากินตรงนี้ มาแล้วปวดประจำเดือนเมื่อก่อนปวดประจำเดือนมากๆเลยนะกินยาหยดของขวดเล็กขวดแรกเนี่ย หายปวดประจำเดือนพี่แต่เราเนาะคลอดลูกไม่ได้อยู่ไฟเมื่อก่อนในแม่ที่หน้าดำๆเป็นฝ้า พอมากินตัวนี้อันดับแรกหายปวดท้องก่อนหายปวดท้องเมนพี่ปวดประจำเดือนเรา ปวดตั้งแต่ อายุ17พี่ดาตั้งแต่17เราเป็นประจำเดือนเนาะแต่สาวอ่ะหนูไม่ปวดอยู่แค่9 เดือนที่ตอนอุ้มท้อง หนูไม่ลูกชายอยู่คนนึงเป็นครูที่ว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยพอหลังจากคลอดเสร็จปุ๊บก็ปวดเหมือนเดิมพอมาเจอหยงเหมือนขวดแรก ปวดประจำเดือนหายแต่ว่าคนคลอดลูกไม่ได้อยู่ไฟนะพี่เวลามันเจอแอร์มันจะหนาวอยู่ในรถไปเข้าเซเว่นหนูเข้าไม่ได้มันจะชักรอเลยแล้วก็ตอนหน้าหนาวพี่ ผ้าห่มกี่ผืนไม่มีหายมันหนาวข้างในใครเป็นนะคะหนาวข้างในใครคลอดลูกไม่ได้อยู่ไฟมั้งคะ ขอมือหน่อยค่ะ
ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ไฟใช่ไหมคะ หนูนะจะมีปัญหาตอนอายุประมาณ
โอ้ยหอมกาแฟยังเลย
42 ที่หนูมาเจอหยงเหิงนี่แหละ บางคนภูมิต้านทานดีมันจะไม่ใช่ว่ามา42เหมือนหนูนะบางคนอาจจะประมาณเกือบ50ก็เป็นเวลาเจอแอร์มันจะหนาวพี่
ไอ้คนโชว์เราก่อน
หนูกินหยงเหิงอยู่ประมาณ4 ขวดใหญ่
หอม
อาการหนาวไม่มีเลยพี่ทา
หอมมาก หอม
เซเว่นเนี่ยเข้าสบายพี่ไม่มีปัญหาเลย
เอา ขอกาแฟเอ้ย
ตอนนี้ขอโทษนะคะหนูอายุเท่าไหร่
หอมกาแฟเว้ยขอกาแฟไหนขอกาแฟ
หนูอายุเท่าไหร่ ยัง41แล้วเวลาเจอแอร์แล้วนี้หนาวไหม
เอาให้คนพูดนะ
เจอฝนหนาวไหม ทรมานไหม บอกเลยนะว่าผ้าห่มกี่ผืนก็เอาไม่อยู่หนาวข้าง หนูหายได้หยงเหิงสี่ใหญ่ กินต่อเนื่องบอกแฟนว่าฉันอยากรู้ว่ามันกินกี่ไหนพอไปเข้าไปซื้อของเซเว่น ไม่มีค่ะนะมันอาการมันหายไปเลยพี่ หาย ตอนนั้นโคตรทรมานมากเวลานั่ง ลองกินดูเปิดใจกินดูวันนี้ สิ่งที่พี่เป็นอ่ะเหมือนพี่บอกตอนแรกแล้วนะว่าพี่ไม่ได้อยากมาทำอันนี้อย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะพี่กลัวแต่พอหนูกินแล้วมันหายอ่ะหนูก็มองว่าเห็นเพื่อนมนุษย์อ่ะเขาไม่รู้เหมือนเราเพราะเราเป็นประจำเดือนอ่ะทรมานมาก็เท่าอายุเราอ่ะ ก็เท่าอายุเราที่ปวดตั้งแต่เป็นสาวมามันปวดตลอดไงก็มาเจอหยงปี57อ่ะจนอายุเมื่อกี้บอกว่าอะไร42ประมาณนั้นที่เจอหยงอ่ะ นั่นแหละพอเจอหยงปุ๊บประจำเดือนก็หายปวดที่หนาวหนาวก็หาย สบายไหมถ้ามันไม่หนาว แต่ตอนนี้ทรมานใช่ไหม นั่นแหละอากาศเย็นๆเพราะฉะนั้นจะบอกให้ฟังนะใครที่คลอดลูกไม่ได้อยู่ไฟน้ำประปาข้างในที่มันมีอาการเพราะมันมีผลจากข้างในออกมาแล้วมันมีโอกาสในอนาคตเป็นมะเร็งมดลูกนะ นี่เรื่องจริงเลยพอหนูกินพี่ฮานหนูกินหยงมันเข้าไปนะมันล้างออกมาที่มันเป็นพังผืดทะลักออกมาเลยตอนแรกหนูนึกว่าหนูแท้งลูกเอ้าเราก็ฉีดแล้วก็คุมดิเราก็คุมกำเนิดแล้วทำไมมันทะลักออกมา มันโอ้มันขับออกมาเลยพี่ที่มันเป็นพังผืดเพราะหน้าที่หลักของเขาคือ ขับล้างสารพิษไงขับส่วนที่เกินพี่ไอ้ที่มันเกินจะล้างออกมามันทะลักออกมาเลยมันคนแท้งลูก
ชิมเอามาชิมก่อน
จริงนี่คือเรื่องจริงเลยนะพี่ถ้าใครหนึ่งออกคลอดลูกไม่ได้อยู่ไฟ ฟังน้องนะคลอดลูกไม่ได้อยู่ไฟ
น้อยเดียว
อาการมันจะหนาวหนาวในไม่ได้หนาวข้างนอกนะคะ
ไม่ได้คลอดผ่าออกนี่แหละ
อะไรก็แล้วแต่พี่ จริงแล้วไม่ได้อยู่ไฟอ่ะถ้าบางคนแค่ไปกินยาเก้ายาดองนึกว่าตัวเองปลอดภัยไม่ใช่นะให้มาสังเกตเวลามันเจออากาศเย็นๆมันจะหนาวพี่นั่นแหละหนูหายเพราะหนูกินยงหง4
ไม่
ขวดหายเลย
กินดู
เดี๋ยวนะคะมาดูนะคะการเริ่มต้นเข้าสู่โครงการเราใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะอยากให้เปิดใจกิน กินก่อนป่วยอย่ากินหลังป่วย
อยากกินอยากกินมาก
ถ้ากินหลังป่วยมีโอกาสตาย 50% นะคะพี่ดาว
เก็บค่าตั๋วเลย
มีโอกาส 50-50 เอาให้ขวดให้หลานพี่ดาวด้วยค่ะ
เขากินได้
พี่ชื่ออะไรคะหนูไม่รู้จักชื่อพี่เลย พี่สมคิดนะคะ
ข้างหลังได้ยังคะ
ขานชื่อตัวเองก็ได้นะคะพี่ดาวพี่ชาอะไรเงี้ยน้องก็ไม่ได้ทักทายครบคนเนาะน้องคนมุมสุดชื่ออะไรคะ
ไม้ค่ะ
น้องไม้ โอเค
ไม่อ้วน
โอเคเมื่อกี้ข้ามเบาหวานไปนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวย้อนมานิดนึงใครที่มีญาติเป็นเบาหวานเบาหวานมีสองอย่างนะคะก็เห็นแบบขาเละๆแบบนี้ไหมใครมีญาติที่เป็นเบาหวานขาเละๆแบบนี้บ้าง เบาหวานมีสองอย่างนะคะคือเบาหวานแห้งกับเบาหวานเปียกเบาหวานแห้งเนี่ย พี่ว่ามันดีไหมพี่ดาวว่าเบาหวานแห้งดีไหม
มาแม่รออยู่นี่ก็ได้มามามา
เบาหวานแห้งนะคะมันจะขึ้นตา
มันเละ
ตาบอดดีไหม
ไม่เละ
ตาบอดดีไหม
ไม่ดีค่ะ
ดีไหม
ไม่ดีค่ะ
ลองหลับตาแล้วเดินได้ไหม
ไม่ได้
เบาหวานแห้งขึ้นตาค่ะทำให้ตาบอด
เลี้ยงไว้ตั้งแต่ เขาเกิดเลย
เบาหวานแห้งทำให้ตาบอดเบาหวานเปียก
ตลาด
ขึ้นตรงไหนก็ต้องตัด ที่ทีมงานหนูมีนะคะ
นางวัวสองนั่นแหละ
ที่โรงงานที่ทีมงานหนูมีนะคะแต่หมอจะตัดแล้วหมอบอกว่าถ้าตัดจะใช้เงิน100,000ไม่ต่ำกว่าแสนแล้วขาเทียมอีก
มาหาแม่
มาเจอหยงของเรากินแค่ไม่ถึง30,000เลยพี่กวนทีมงานของพี่วานนี่แหละหายเฉยเลย พวกหนูเป็นคนไปดูแลกับมือแล้วไปทายาไปเอาแช่เลยนะ
เน่า
เน่าแบบนี้เลยค่ะเทยาแช่เลย
ยาแช่แช่
หมดไปถึง30,000ใช่ไหมพี่วานเนาะ หายแล้วตอนเนี้ย
แช่ แต่ประมาณว่าเน่า
นั่นแหละ มาดูนะคะ
คนเขาก็ไม่เชื่อถือ
ถ้าท่านใดนะคะมองหาเนี่ยใครมาวันนี้ใครสนใจเรื่องสุขภาพมั้งคะขอมือนะคะพี่กล้วย
ก็ไม่เชื่อ
ใครมาปัญหาเรื่องสุขภาพคะสุขภาพตัวก่อนนะ ใครมาเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพตังคะ ตังก็ยกมือสิคะใครต้องการตัง น้องถามว่าใครมาเรื่องตังเรื่องรายได้อ่ะใครสนใจรายได้ขอมือก่อนสตาฟนับด้วยใครมาเรื่องตังเรื่องสุขภาพเอาเรื่องตังก่อนใครต้องการตัง
ใครต้องการตังคะ
ใครต้องการตัง
ตัง
พี่จุ๋มไม่ต้องการตังใช่ไหม เอายกมือสิ น้องถามว่ายกมือพี่สมคิดต้องการไหมต้องการตังหมดเลย คำถามที่สองใครต้องการสุขภาพมั้งคะ ยกมือ
สุขภาพก็เอา
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวว่าเป็นอะไรเดี๋ยวน้องรู้ทุกคนอะใครเป็นอะไรอ่ะ
เอา
แล้วใครต้องการเรื่องอาชีพมั้งคะ ใครอยากได้อาชีพมั้งคะ
อาชีพ
หรืออาชีพที่ทำอยู่แล้วดีโอ้ยเดือนนึงได้เป็นแสน
ผมมีอาชีพผมไม่ยกหรอก
เอาเหรอแล้วเดือนไม่กี่แสนนี่
ไม่ผมมีอาชีพของผมไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรอไม่อยากได้เสริมเลย
ไม่
เอาเมื่อกี้ยังบอกตังค์ไม่พอใช้เลย
แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว
เอาเหรอจริงเหรออ๋อดีแล้วหนูจะได้เอาลูกชายหนูมาเป็นเขยบ้านพี่มีลูกสาวป่ะมีลูกสาวป่ะ
เขามีสามคนไม่กินแล้วแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอคะ
โมมีแล้ว
วันนี้นะคะวันนี้ไม่ว่าเราจะต้องการเรื่องสุขภาพไม่ว่าเราจะต้องการอาชีพไม่ว่าเราจะต้องการเรื่องรายได้อยู่ในจอยคอยหมดเลยนะคะมาดูไฮไลท์เลยนะคะห้ามกระพริบตานะคะถ้าท่านใดอยากได้เรื่องสุขภาพ เมื่อกี้น้องบอกแล้วว่าหยงหงดีอย่างไรใช่ไหมพี่กลวยก็มีโอกาสแชร์แล้วนะ การเริ่มต้นครั้งแรก ใช้เงิน450 บาท เอกสารที่ต้องใช้คือบัตรประชาชน book bank แล้วก็ผู้รับผลประโยชน์เมื่อกี้น้องถามว่าไปโลตัสเขาขอ book bank ไหม ที่ JC ขอ book bank รู้ไหมว่าขอมาทำอะไร เขาขอ book bank มาทำไมคะขอเลขที่บัญชีทำไมคะน้องนาพี่ขอเลขที่บัญชีหน่อย
เพื่อจะได้ ถ้าจอดรถหรือเปล่าไม่ที่เราทำอ่ะ ทำของ
เขาขอเลขที่บัญชี